สบายดีทุกคน สบายดีเมิดสุผู้สุคนเด้อ พบกับข้อยช่องสมสุกสาวผู้ไทคือเก่าทุกคน มื้อนี้ออกนาแต่เช้าเลยทุกคน มาหาเบิ่งเห็ด ตอนนี้เฮาก็เห็นเห็ดแล้วทุกคน ยังไม่ได้ออกแต่นาซ้ำ กำลังออกนะนี่ งามเลย
เห็ดโบดกำลังออก
กำลังเป็นกระตุ้มก็มีนะคะ ทุกคน งามเลย หากะอันนะ นี่ นี่ อุ้ย งามว่ะ มันหากะเยอะอันกระตุ้ม ยังน้อยอยู่ เจอแล้วทุกคน นี่ นี่ทุกคน เห็ดโบด ว้า ขึ้นฮอดพู้นทุกคน พู้น แต่ไอ้เรื่องเอาได้ มามื้ออื่นเสิร์ฟมีทันค่ะทุกคนเอ้ย
โอ้ย ข้อยกะปิดเอามือหลายบาท
มามื้ออื่นนะมีทันค่ะ
กำลังพอดีกินก็มี
แม่ อยู่แต่พู้น มาหาพู้น จะได้เด้เนาะแม่
ขึ้นแล้วก็ตก ทั้งดอกกระเจียวทั้งเห็ด
กดเลย เห็ดนั่นกำลังออกนะ พู้นนะกะ มันกำลังเป็นกระตุ้ม มึงดู มึงแน่ กำลังเป็นกระตุ้มทุกคน ยังไม่ได้ ป้าหอนนี่นะ มา หอดพู้น ทุกคน พู้น พี่นะ มันกำลังกะเป็นกระตุ้มทุกคน พี่โง่ได้ มื้ออื่นค่อยมีทันเขา ตอนนี้นะ กำลังอยู่ มึงดู ทุกคน มันหากะเยอะเอานะ มันเป็นกระตุ้มอยู่ทุกคน เจ้า งามเลยทุกคน ดอกนี่งามๆ ทุกคน นะทุกคน งามเลย นี่ละ ว้า ทุกคนนะ
นะ
อุ้ย เอาหมดกาบมา ทุกคน
โอ้ย
ป๊าดโท้ทุกคน
มาเอาแม่เห็ดนี่
ลักเอาแล้วได้ ป๊าดโท้ทุกคน โคตรงามเลยทุกคน คน ณ ตอนนี้ก็ทุกคน เป็นกระปูดอยู่ ว้า ทุกคน เห็ดขาว ป๊าดโท้ เป็นตาสะออนเด้ ใช่ล่ะ อาม่ากะยังนะ ป๊าดโท้ทุกคน ทั้งดอกกระเจียวทั้งเห็ด แต่เขาไม่ได้ถ่าย ว้านหัวนี้กับทุกคน กำลังพอดีกิน ตามนี้ ต่อเลิกกับทุกคนเอ้ย เห็ดขาวนะ แต่สะออนอะไร กำลังพอดีกิน พอดีกินเลยสามีนะ มากับทุกคนเอ้ย ควายห้าวโซนควายอีละ หมุน หมุนมีหมด นอนคานี่พร้อมเมื่อคืนนี้ มาทุกคน มาเอาเทหลายๆ เติมไปกินก่อน เลอะออกก่อน ป้าเหลือกระโตก ไล่ควายทุกคนเอ้ย ขายประตูโหไล่อ้อมเดิน ห้าวโซนอีแล้ว ไอ้แม่ไล่ต่อค่อยมาแกงเห็ด มีกินข้าวจะมานี่ไล่ควายอยู่ เอาแห้งมาเซอร์แลน ย่างก็ยังอย่าล้มล่ะ ว่าหัวแต่ไล่ควายเด้ อีแม่เบิ่งเบิ่งอยู่ทุกคน ไล่ควาย สองตัวลุงดอกควายนะกะ เห็ดนะกำลังพอดีกินทุกคน ฮ้อนก็ฮ้อนอะหลีอะโหล ผมก็จนเป๊ะ เสื้อข้อยก็จนเป๊ะไว้เลย มื้ออื่นเซอะค่อยบิทันเขาเนาะ บิทันอยู่ อันบิทันยูทูบ นี่กายังมีท่านเขาทุกคน นี่กาเขามาหาลำเขา บอลเลอร์ที่เขามีไป ได้ บอลเลอร์เขาเฮาแล้วก็หันกันยังพบคนอยู่ได้ทุกคน พบคนอีก ไปเถอะ เขาเอาหมดแล้ว ยังแต่คอนมา เขายังกินข้าวง่ายแล้วก็ยังกินข้าวเช้าอยู่ แกงทุกคน เฮาสิแกงเอาซ้ำนี่ แล้วก็เอามือไว้กินตะเฮิน ไว้กินไม่ได้ เยอะขนาดทุกคน ล้างหลายน้ำแน่ทุกคน เพราะว่าย่านอันขี้ดินมันหลาย หม้อค้าง หม้อค้างอีกแล้ว เอาจับก็มี มาทุกคน ตาแซ่บคัก กินเห็ดอัน แกงเห็ดบดไม้ปี เต็มหม้อค้าง <laughs> หม้อค้างน้อยๆ หนึ่ง มีเต็มไม่เชื่อทุกคนน่ะ
บุกง่ายเลย ใส่พอมึงเอาไป ພໍດີອີ່ມໝໍ້ກະພໍດີຖ້ວຍໜຶ່ງ.
ມາເດີທຸກຄົນ ມາກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳດຽວເດີ.
ເຂົ້າເຊົ້າເຂົ້າທ່ຽງຢູ່ນຳດຽວ.
ເຂົ້າເຊົ້າ ແມ່ນເຂົ້າທ່ຽງ ເຂົ້າເຊົ້າກັບເຂົ້າທ່ຽງ.
ກຳລັງພໍດີກິນເຫັດບົດກະຍັງບໍ່ທັນບານຄັກ.
ເປັນກະຕຸ່ມຢູ່ທຸກຄົນ ແບບມັນຫາກະເປັນກະຕຸ່ມເນາະແມ່. ຂ້າວບຸນຫາກະຈົບ. ເມື່ອຍໄລ່ຄວາຍແລ້ວກໍມາກິນເຂົ້າທຸກຄົນເລີຍ ເປັນຍາລົມໄລ່ຄວາຍນະຄະ.
ໄປຫາສູນເປັນຕົ້ນທຸກຄົນເອີຍ ຄູ່ມື້ຈະດອກມື້ລະ 20 30 ໂຕ ຄັນຈັບໄດ້ຊິເອົາໄປຂາຍໄດ້ຈັກໂຕ.
ໄປຈະໃຫ້ໃຫ້ທຸກຄົນ.
ຄວາຍຕູ້ສາມໂຕແມ່ລູກນອນກັບ ຈັກຄວາຍເຜືອກ.
ມາມື້ເລີກກັບຄວາຍຫາໂຊນ ມາມື້ເລີກກັບຄວາຍຫາໂຊນ ຂ້ອຍຢາກຈະປູກມັນຕົວລະທຸກຄົນ ຂ້ອຍເມື່ອຍ.
ນຳມາຈັບມັນກໍບໍ່ຢ້ານ ປຸກເຮົາເສີຍ.
ວ່າຜູ້ຕອນນຳມາຈັບ ຄ່ອຍໄປໄລ່ມັນນະ ຄ່ອຍໄລ່ ມັນໄລ່ຄ່ອຍຄືນນີ້ທຸກຄົນ.
ຕົວໜ້ານີ້ໄປເນາະ ເຫັດບົດນີ້ຢາອອກກໍຕໍ່ຈະເຫັດໂປະ ເຫັດຕາບ
ແລ້ວກໍເຫັດເຜາະ ຂ້ອຍຖ້າກິນເຫັດເຜາະ ເຫັດໂປະ ອອກຫຼາຍນະແມ່ ເຫັດຕາບນະທຸກຄົນ. ແມ່ ຄັນເຫັດຕາບອອກນະທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ເຮັດເວີຍ ໄປຫາແລ້ວເຫັດນະ ເອົາອອກມາສົ່ງແລ້ວກໍເຮົາອີກ ເອົາອອກມາສົ່ງກໍເຮົາອີກ.
ເຫັດຕາບເຂົາເຫັດ
ປວກ
ຄົນໄທນັ້ນແຫຼະ ໄທບາ ເຫັດໂຄນກະ ເຂົາວ່າ
ເອົາ
ໃຜວ່າເຫັດໂປກ ເຫັດໂຄນ
ຢູ່ເຮົາຄົນລາວແມ່ ເຮົາມີຄົນໄທນະ ບອກເຫັດໂປກລະ
ໂຍ ຢາກໃຫ້ມີເຂົ້າໃຈ.
ແຕ່ບ້ານຂ້ອຍເສືອກັບຮ້ອງເຫັດຕາບ.
คนเมืองน่ะว่าเห็ดโปก คนไทยว่าเห็ดโคน หาเห็ดบดจะเขาว่าเดียวๆ บ่ได้เลย บ้านข้อยสิว่าเห็ดบด
คือของเห็ดบดวะ